เล่าให้ลูกฟังนะคะเป็นภาษาไทยทีนี้ว่ามีเรื่องว่าที่บังกลาเทศมีการลงพรหมทัณฑ์ต่อหลวงพ่อองค์หนึ่งซึ่งเป็นหลวงพ่อชาวอินเดียที่เดินทางมาที่บังกลาเทศเพื่อให้การอุปสมบทกับภิกษุณีจริงๆแล้วเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ว่าเป็นข่าวดังเข้ามาแล้วก็มีคนส่งจดหมายมาถามหลวงแม่ในอินเทอร์เน็ต หลวงแม่ก็เลยต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมข้อมูลที่ได้ขณะนี้นะคะไม่ใช่พระภิกษุ สงฆ์ของบังกลาเทศทั้งหมด ที่ลงพรหมทัณฑ์ต่อพระหลวงพ่อองค์นี้ชื่อด็อกเตอร์เป็นพระนะคะพระภิกษุด็อกเตอร์วรสัมโพธิ ไม่ใช่ พระภิกษุของบังกลาเทศทั้งหมดแต่ของบังกลาเทศเนี่ยพระภิกษุแยกออกเป็นสองนิกายนิกายหนึ่งเป็นนิกายเก่านะคะที่ถือว่ามีรากมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศกนะคะแล้วก็ สังฆราชองค์ปัจจุบันมหานายกองค์ปัจจุบันของบังกลาเทศนี้เป็นองค์ที่ 28 ในขณะที่อีกสายหนึ่งซึ่งไปรับการบวชมาจากพม่ามาจากอาราคารพม่านะคะ สังฆราชของนิกายเนี้ยเพิ่งเป็นองค์ที่ 12 แสดงให้เห็นว่าเกิดขึ้นทีหลังห่างกันมาก สายพม่าค่ะพระภิกษุบังกลาเทศสายพม่าที่ไม่ชอบการที่หลวงพ่อดร.วรสัมโพธิจัดการอุปสมบทให้กับภิกษุณีนะคะ ดูเหมือนว่าได้ ขอร้องท่านตั้งแต่ตอนแรกว่าอย่าทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องแต่ว่าหลวงพ่อสัมโพธิบอกว่าการบวชภิกษุณีนะเป็นเรื่องที่ถูกต้องตามพระวินัย ก็ยืนยันให้การบวชภิกษุณีต่อ ต่างฝ่ายต่างมีจุดยืนของตัวเองถือยึดมั่นในจุดยืนของตัวเองจนในท้ายที่สุดพระภิกษุบังกลาเทศสายพม่าก็เลยทำการลงพรหมทัณฑ์ เป็นวิธีการลงโทษแบบหนึ่งนะคะการลงพรหมทัณฑ์ก็คือการ ไม่ยุ่งไม่เกี่ยวด้วยไม่ยุ่งไม่เกี่ยวด้วยเหมือนกับที่พระพุทธเจ้าเคยลงพรหมทัณฑ์ต่อพระชนะ พระชนะนั้นเป็นคนดื้อว่ายากสอนยากที่ดื้อที่ว่ายากสอนยากส่วนหนึ่งเพราะว่าถือตัวว่าเป็นคนสนิทของพระพุทธเจ้าเป็นคนสนิทของเจ้าชายสิทธัตถะมาก่อนเพราะฉะนั้นบรรดาพระ มาบวชที่หลังไม่รู้จักอะไรหรอกนะคะไม่ว่าจะบอกอะไรไม่ว่าจะว่าอะไรก็ไม่เชื่อฟังจนในท้ายที่สุดน่าจะเป็นที่เอือมระอาสำหรับสงฆ์ในสมัยนั้นนะคะก่อนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเสด็จดับขันธปรินิพพานก็เลยสั่งเสียเป็นครั้งสุดท้ายกับพระอานนท์ว่ากรณีที่ค้างอยู่เนี่ยเรื่องนี้ที่ค้างอยู่เนี่ยให้เดินทางไปบอกเดินทางไปกับพระสงฆ์กลุ่มใหญ่นะให้ไปบอกพระชนะแสดงว่าพระชนะนี่อยู่ไกลไปบอกกับพระชนะว่าพระพุทธเจ้าลงพรหมทัณฑ์กับ สังฆะลงพรหมทัณฑ์กับพระชนะส่วนการลงพรหมทัณฑ์ก็ตามใจเธอเธอจะทำอะไรเธอทำไปจะไม่มีใครสนใจเธออีกต่อไปละนั่นคือการลงพรหมทัณฑ์นะคะแต่ในกรณีนี้การลงพรหมทัณฑ์กับ หลวงพ่อวรสัมโพธิก็ไม่น่าจะมีความหมายอะไรเพราะท่านไม่ใช่คนบังกลาเทศไม่ยุ่งไม่เกี่ยวกับท่านมันดีท่านก็จะได้จัดการบวชภิกษุณีต่อไปนะคะแต่ท่านเป็นคนอินเดียสามารถจะเข้าไป เดินทางเข้าไปบังกลาเทศได้สะดวก ทีนี้หลวงแม่เล่าให้ฟังอีกนิดนึงค่ะสมัยที่หลวงแม่อยู่อินเดียเนี่ย บังกลาเทศยังไม่เกิดค่ะ บังกลาเทศเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของรัฐเบงกอล เป็นรัฐเบงกอลนะคะซึ่งเป็นรัฐทางตะวันออกสุดของอินเดีย หลวงแม่อยู่ทางฝั่งตะวันตก ของรัฐนี้ของแคว้นนี้นะคะที่เรียกว่าเวสต์เบงกอล มหาวิทยาลัยที่หลวงแม่ไปเรียนอยู่ทางฝั่งตะวันตกของรัฐเบงกอลแต่ว่าเบงกอลถูกเฉือนออกเป็นสองส่วนส่วนตะวันออก กลายเป็นประเทศบังกลาเทศเพราะว่าส่วนนี้เป็นส่วนที่ประชากรส่วนใหญ่เป็นมุสลิมในขณะที่ประชากรส่วนใหญ่ของแคว้นเบงกอลทางฝั่งตะวันตกเป็นฮินดูหลวงแม่อยู่กับฝั่งฮินดูนะคะแต่ว่าการเฉือนและแบ่งประเทศเกิดขึ้นหลังจากที่หลวงแม่ไปเรียนนั่นแปลว่า บังกลาเทศเป็นประเทศที่เกิดขึ้นใหม่มากนะคะคณะสงฆ์ก็ใหม่เพราะฉะนั้นย้อนกลับไปก็บอกว่ามีแค่28นะคะมหานายกเนี่ยองค์ปัจจุบันเป็นองค์ที่28ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งสังฆราชของอีกฝ่ายหนึ่งเพียงองค์ที่12นะคะการเกิดขึ้นจึงเห็นว่าเป็นการเกิดขึ้นสมัยหลังนะคะก็ให้ทำความเข้าใจตอนนี้ทำความเข้าใจก่อนเรายังไม่สามารถจะตัดสินได้ว่าการบวชภิกษุณีของบังกลาเทศผิดหรือถูกนะคะผิดพระวินัยถูกพระวินัย ผิดถูกโดยสังคมอย่างไร แต่ว่าให้เราก็มีความเข้าใจมากขึ้นว่าการลงพรหมทัณฑ์นี้เกิดขึ้น จากคณะสงฆ์ฝ่ายหนึ่งไม่ใช่คณะสงฆ์ทั้งหมดของบังกลาเทศนะคะ ทีนี้ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่เราควรจะสนใจพิจารณาก็คือว่า ชาวบังกลาเทศเองก็ไม่ใช่ว่ารู้เรื่องศาสนาพุทธมากนักหลวงแม่ถามว่า ไม่พอใจอะไรเขาบอก ผู้หญิงพวกนี้มาใส่จีวรนะหลวงแม่ก็ถามว่าเอาเราก็บวชเราก็ไม่ใส่จีวรเราก็จะไปใส่อะไรอ่ะ บวชเป็นพระก็ต้องใส่จีวรนะคะแล้วก็อีกฟังดูมีเสียงแค่สองประเด็นประเด็นหนึ่งก็คืออยู่ร่วมกันกับพระภิกษุสงฆ์อันนี้การอยู่ร่วมกันกับพระภิกษุสงฆ์ถ้าอยู่ในวัดเดียวกันคนละตึกนะคะก็น่าจะเป็นไปได้นะคะแต่การอยู่ร่วมกันเราไม่เข้าใจว่าการอยู่ร่วมกันเนี่ยอยู่ในบ้านเดียวกันในกุฏิเดียวกันหรืออย่างไรนะคะอยู่ในอาคารรวมด้วยกันหรืออย่างไรอันนี้เราไม่ทราบแต่ชาวบ้านไม่พอใจ เท่าที่เขาบอกนะคะเขาบอกว่าใส่จีวร ใส่จีวรอันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าไม่ใช่ปัญหาเรื่องการบวชภิกษุณีแต่เป็นปัญหาเรื่องความไม่การที่บังกลาเทศชาวบังกลาเทศชาวพุทธบังกลาเทศเองไม่มีองค์ความรู้ในศาสนาเลยเพราะฉะนั้นการตัดสินใจก็อาจจะตัดสินใจผิดพลาดเหมือนกับเราเนี่ยนะคะเราที่ออกไปเนี่ยก็บอกตายตายมาแต่งใส่จีวรเหมือนพระเลยก็ถามเหมือนกันนั่นแหละก็เป็นพระนะเป็นพระเราไม่ให้ใส่จีวรแล้วจะให้ไปนุ่งผ้าเตี่ยวหรือยังไงนะคะเราก็ต้องถามแซวๆแบบนั้นนะคะ เรายังตัดสินใจไม่ได้กับเรื่องการบวชภิกษุณีของบังกลาเทศนะคะนอกจากว่าเราจะมีข้อมูลเพิ่มเติมเราน่าจะขอถือโอกาส เสาะแสวงหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะโดยการติดต่อกับชาวพุทธที่บังกลาเทศแล้วก็จะนำมาเล่าต่อมาเล่าสู่กันฟังเป็นก็เรียกอะไรเป็นบทที่2นะคะเป็นบทที่2ในตอนต่อไปตอนนี้ก็คงจะต้องบอกว่าขอติดตามตอนต่อไปในโอกาสหน้าขอเจริญพรค่ะ